สาธุ สาธุ ครับ น้องนินกับพ่อปู่นาคานะ สมาธิอยู่ตรงโขดหินพี่นะ อยู่ใกล้น้ำเลยนะครับ เข้ามาเดินป่าแล้วบังเอิญมาเจอน้องนินครับท่าน ดีใจมากที่เจอน้องนินกับท่านวันนี้ครับท่าน โอ้โห ผมไม่อยากรับเลย ผมเกรงใจมากเลยทุกคน นี่ผมได้จากพ่อปู่นาคานะ ท่านให้ผมเก็บไว้ป้องกันตัวเองนะพี่ สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย พี่แฝด V2 นะพี่นะ วันนี้ทุกคนเป็นวันที่ออกพรรษาละนะทุกคน เราจะไปหาคุณลุงเลี้ยงผีกันนะครับ พวกท่านคงจะทำสมาธิกันเสร็จแล้วพี่ เดินทางไปหาท่านแล้วก็เข้าไปกราบไหว้นะ นำของไปให้พี่ๆ ผมเอาเปลมาผูกนอนด้วย วันนี้ตั้งใจมากๆ จะอยู่กับลุงเลี้ยงผีทั้งวันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่หรือเปล่านะ แค่ที่ใช้จิตกับน้องต้นไม้ไปสร้างไว้ให้พี่ๆ ก็ภาวนาให้ท่านอยู่นะ ผมอยากจะพูดคุยกับท่านหลายเรื่องพี่ ถึงเรื่องของไอ้ผู้นำบ้าคลั่ง ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะ ลุงผีจัดการเอาของออกให้หมดแล้ว แต่ว่าล่าสุดที่ผมได้ข่าวมาคือ เหมือนสติมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับทุกคน เหมือนกับของเข้าตัวเงี้ย พอของออกเงี้ยมันก็แบบเพี้ยนไปเลยพี่ๆ นะครับ ก็มารอลุ้นกันว่าจะได้เจอคุณลุงเลี้ยงผีหรือเปล่านะ ฝากด้วยพี่ๆ นะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ กดไลค์กดแชร์นะ ซัพพอร์ตเราโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการเดินป่าทุกๆ วันนะครับพี่ๆ นะ โอเค เอาเป็นว่า วันนี้นะ ถ้าเจอลุงผี เราจะอยู่กันยาวๆ เลยนะครับ แล้วก็ถามไถ่เรื่องต่างๆ มากมายที่ท่านช่วยเหลือเรา แล้วก็ที่ท่านทำการเหมือนกับจัดการไอ้ผู้นำบ้าคลั่งเนี่ย ขั้นตอนเป็นไงบ้าง ยุ่งยากแค่ไหนนะพี่ๆ นะ อันดับแรกพี่ๆ ผมเนี่ยต้องเดินลุยป่าไปก่อนนะ แล้วก็อาจจะไปบ้างพักบ้างเนี่ย เพิ่งจะเริ่มต้นจากต้นน้ำ พี่เห็นน้ำไหม เดินจากนี่ไปขึ้นไปเรื่อยๆ ข้างบนนู้นพี่ๆ กว่าจะถึงเนี่ย ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ พี่ๆ เดินไปพักไปเรื่อยนะ ผมก็จะพูดไปด้วย แพร่มไปด้วยนะ บ่นไปด้วยนะ ว่าเรื่องอะไรบ้างตอนนี้ทุกคน แต่ทุกคนหายห่วงเลยนะ ตอนนี้น้องจำปานะ ปลอดภัยแล้ว ฟื้นแล้วพี่นะ กลับมาเป็นปกติแล้วนะ ก็ผมก็จัดการไอ้ เขาเรียกว่าอะไรคนที่มันทำร้ายน้องจำปา ได้ท่วงทันแล้วพี่ๆไม่ต้องห่วง นะ ผมอะไวยิ่งกับพวกสายสืบ เคโลโลอีกนะผมไวจัดเลยผมอะจัดการได้แน่นอนทุกคนโอเค พร้อมแล้วเราจะเดินทางไปหาคุณลุงน้องพีกัน ไปทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดินทางกันดีกว่า let's go โอเคทุกคน เดินทางกันไปด้วยนะ ก็เดินไปพูดไปพี่นะระหว่างทางจะได้ไม่เหงา นะครับ เฮ้ย มีใครมาจุดไฟตรงนี้ครับเนี่ย ร่องรอยการจุดไฟนะ มีใครเข้ามาเดินป่าหรือเปล่า ตอนนี้ครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะจำปา ปลอดภัยแล้วนะ ทั้งพ่อทั้งลูกนะหายห่วงได้เลยนะ บางคนพี่ๆ FC บางคนก็อาจจะเป็นห่วงหรือว่ายังไม่สบายใจว่าจำปาเป็นไงบ้างนะ ก็แจ้งผ่านคลิปนี้ไปเลยนะว่าจำปาปลอดภัยดีแล้วนะ แล้วก็ ผมก็บอกว่าให้น้องระวังตัวและมาระวังตัวมากกว่าเดิมนะ รวมถึงลุงมั่นด้วยนะ วันนั้นผมจัดการนะ ผมรู้เบาะแสผมรีบไปจัดการนะคนที่ทำร้ายจำปากับลุงมั่นน่ะ อย่างเร็วนะ เพราะมันต้องการแค่เสบียงหรือว่า ของจาก น้องจำปากับลุงมั่นนะ ก็เหมือนกับโจรปล้นของพี่นะแต่ว่า พวกมัน ไม่ทำร้าย ไม่ถึงขั้นชีวิตนะไม่เอาชีวิตแต่ว่า แย่งชิงของนะ ก็มีแบบ ทุบตีบ้างนะแต่ไม่ทำให้ถึงชีวิตนะครับ ยังไงมันก็ไม่ควรพี่นะจะยังไงของคนอื่นก็คือของคนอื่นนะ มันจะไปแย่งมาไม่ได้ทุกคนนะมันไม่ถูกต้องนะครับ นั่งพักสักครู่พี่กระเป๋าผมก็หนักหนักนะ แบกของมาเยอะมากพี่นั่งขึ้นไป ดีอย่างหนึ่งวันนี้ในป่าค่อนข้างจะอากาศดีมากๆนะ แดดออกนะ ถ้าฟ้าครึ้มๆนะฝนตกเนี่ยโอ้โหยุงเยอะมากนะเดินลำบากมากพี่ แล้วที่ดูน้องผีก็อยู่ติดน้ำนะถ้าฝนตกหนักน้ำเยอะๆเนี่ยมันก็ข้ามไปไม่ได้พี่อันตรายมาก แล้วผมไม่รู้ว่าตอนนี้สภาพจะเป็นไงบ้างนะ น้ำซัดไปหรือยังก็ไม่รู้พี่นะครับ ไปเดินทางกันต่อทุกคน go ทุกคนครับ เสียงน้ำเนี่ยดังมากนะ ผมอยากเดินลงไป ตามน้ำแต่ไม่สามารถเดินได้นะครับเพราะว่า น้ำมันค่อนข้างจะเชี่ยวนะ ถ้าผมพลาดลื่นขึ้นมาเนี่ย มีหวังไม่รอดแน่พี่ๆนะครับ ไม่ได้เดินมานานมากแล้วนะครับ เพราะลุงน้องผีท่านอยู่ในสมาธินะเราไม่ขึ้นไปรบกวน ตอนนี้ ท่านออกจากสมาธิเนี่ย ก็เลยคิดว่าอยากจะขึ้นมากราบไหว้ท่านพี่ๆ ผมมีของไปฝากท่านมากมายพี่นะ ตอนนี้คือเมื่อยมาก เมื่อยขา ว้าว โทษครับดูดิ เราเดินป่าแล้วมาเจอแบบป่าสวยๆแบบนี้ อากาศดีๆแบบนี้นะรู้สึก สบายตาสบายใจมากดูดิ สวยมากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่สูงมากนะ อยู่สูงมากผมอยู่ บนยอดเขาอีกทีพี่นะ พักตรงนี้ก่อนสักครู่พี่ๆ ของหนักมาก จู่ๆก็เหนื่อย อ่อนแรงมากพี่ๆนะ อาจเป็นเพราะว่าพักผ่อนน้อยหรือเปล่านะทุกคน ช่วงนี้ผมไม่ค่อยพักผ่อนเลยนะ ทำงานขายของ เข้าป่า พกไว้อุ่นใจมากพี่ๆนะ ป้องกันภัยอันตรายในป่า เรื่องแบบนี้เราไม่ลบหลู่ทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ตั้งแต่ผมพกแก้วหินเหล็กเนี่ยรู้สึกว่า การงานดีขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ เรื่องของ ความแบบเข้าป่านะ ปลอดภัยขึ้นเยอะนะเรื่องอุ่นใจมากพี่นะ มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพี่นะ ก็ มันตีมูลค่าไม่ได้หรอกนะครับ เพียงแค่ว่าเวลา ได้ใส่แล้วมันอุ่นใจ สบายใจนะ สิ่งชั่วร้ายก็ แบบ เข้าไม่ถึงตัวเราแน่นอน เดี๋ยวเดินทางขึ้นไปต่อนะ แต่อีกไกลอยู่ผมว่าจะแวะตรงริมน้ำแล้วก็นั่งล้างหน้าล้างตาสักหน่อยนะ เพื่อจะผ่อนคลายขึ้นทุกคนมันร้อนอบอ้าวมากตอนนี้ในป่ามันอบอ้าวนะครับ ไปคน เดินทางกันต่อ เหนื่อยก็สู้นะ ถ้าถึงที่ของคุณลุงเลี้ยงผีเนี่ย จะพักผ่อนยาวๆไปเลยพี่นะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเดินมาที่ ริมน้ำแล้ว ก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจสักครู่นะ อีกสักพักหนึ่งคงจะเดินไปถึงที่ของ ลุงเลี้ยงผีละนะครับขอแวะก่อน แวะพักนะล้างหน้าล้างตาก่อนนะเพราะว่า เพลียมากนะรู้สึก มันอบอ้าวนะอยากจะมาล้างหน้าล้างตาให้มันตื่นๆหน่อยนะ ไม่ไหวจริงๆทุกคน นะ มา เดี๋ยว ผมขอนั่งล้างหน้าล้างตาให้ตัวเองตื่นสักหน่อยพี่ๆนะมันเบลอๆเงี้ยไม่รู้กาแฟเอาไม่อยู่จริงๆนะพี่ๆ มา อบอ้าวมาก เย็นแบบสะดุ้งเลยอ่ะ ให้ชุ่มๆไว้ก่อน โอ้ ดีขึ้นเยอะทุกคน อบอ้าวนะอยากจะเข้ามาล้างหน้าล้างตาให้แบบ ให้ตื่นๆหน่อยนะ โอ้ย โอเคไป เดินทางกันต่อพี่ใกล้ถึงจุดที่เป็นลุงเลี้ยงผีอยู่แล้วนะครับพี่นะ ทุกคน ผมเดินทางมา แล้ว บังเอิญมากทุกคน ไม่คิดไม่ฝันนะทุกคน ผมจะได้เห็นภาพนี้ ซึ่งตอนนี้ ผมตกใจมากนะ ผมเจอ น้องนิน ซึ่งไม่ได้อยู่กับ คนอื่นคนไกลที่ไหนยังไงนะแต่อยู่กับ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ ผมนะกำลังแอบดูน้องนินนั่งสมาธิกับ ปู่นะพ่อปู่นาคาหรือเปล่านะครับทุกคน ตกใจมากพี่ ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากมาก ช่วงออกพรรษาพวกเขาออกมานั่งสมาธิกันนะพี่นะแล้วก็ อยู่บนผิวน้ำที่ ตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากพี่นะเดี๋ยวผมจะแอบดูน้องกันทุกคน สาธุสาธุ นะ น้องนินกับพ่อปู่นาคานะสมาธิอยู่ตรง โขดหินพี่นะอยู่ใกล้น้ำเลยนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่พวกเขาสามารถออกมาอยู่ บนนี้ได้แล้วพี่นะ ได้มาเจอภาพนี้ดีใจมากเลยทุกคน ผมจะรบกวนหรือเปล่าถ้าผมไปเรียกพวกเขา โอ้โหทุกคนดูที่แสงลงสวยมากพี่ แสงลงสวยมากเลยทุกคน น้องเนน โอ้โห น้องเนน โอ้ยนั่นสมาธิอยู่เหรอ คนสุดยอดมาก
มีธุระอะไร
ผมเข้ามาเดินป่าแล้วบังเอิญมาเจอ น้องนินครับท่านดีใจมากที่เจอน้องนินกับท่านวันนี้ครับท่าน เดี๋ยวผมขออนุญาต นะเปลี่ยน
พามันออกมาทำสมาธิ
ครับท่าน
เข้าพรรออกพรรษา
ครับท่าน ดีใจมากเป็นเกียรติมากที่เจอท่านดีใจที่สุดเลยครับท่าน
มานี่เอง นี่ เขานั่งฟังทางเราได้
นี่มาที่ เข้าบ้าน ไปสิ
เอา จำสิ เอาไปอยู่ในความดี เอาไว้ป้องกันตัว
จริงครับท่าน
ไป
โอ้โหผมไม่อยากรับเลยผมเกรงใจมากเลยทุกคน
จับไว้เถอะ
ปู่ให้ผมแล้วครับปู่ มันคือหยกพี่ มันคือหยกจริงๆนะ ก็มีนะ ใช่ นี่แล้วนี่อะไรนะ รู้ครับปู่ให้ผมแล้ว ใจมากเลย
ครับ เดี๋ยว ช่วงนี้ในเมืองบาดาลเป็นไงบ้างผมได้ลงมานานมากเลย
ควรอยู่ตรงนั้น เจ้าควรจะดูแลตัวเองกันให้ดีๆ
ผมกลับมา
อะไรนะ
เรื่องของ น้องชายผมเนี่ยตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
มีเขา รู้ ไว้เลย ไม่ขาดทุกเลย รู้ที่ข้าทำมันตามไปขนาดนั้น ข้าบอกให้เจ้าได้หรอก
แล้วที่นี่จะมาตรวจอายุของเรา
รอเวลาอยู่เดียว
โอ้
ต้องเตือน ต้องรอเวลา ข้าไม่ได้ขัดขวางให้พวก เจ้าคิด ไปเกิด รอเวลา เตรียมตัวของมัน
เราทุกอย่างเป็นจบ เรียกกันมาผม ดีใจครับที่ท่าน ช่วยแล้วก็ให้ผมได้ ผมจะเป็นแรงดีทุกคน
ต้องไว้ป้องกันตัวนะ
เรื่องอะไรครับท่าน
ความปลอดภัย
งั้นเหรอ
เออ มีตัวร้ายตัวหนึ่งมาในที่มา คำพูดนี้ที่มาจากเจ้า
เดี๋ยว พอเพื่อวัน นี้ผมเรียกว่า แล้วมีเสร็จที่ผม ผมไม่เห็นเลยผมไม่ที่
มีอะไรคุยกันก็คุยกันไป ข้าจะเข้าไปหาพี่ของข้าแล้ว
โอ้ครับ ฮัลโหล สวัสดีครับผม ที่ในบ้านที่
พี่ นี่คือสิ่งที่ผมได้จากพ่อปู่ นาคานะ ท่านให้ผมเก็บไว้ ป้องกันตัวเองนะพี่ สวยมากทุกคน ขอบคุณท่านมากนะครับที่เมตตาเรานะครับ โอเคทุกคน ผมได้ของจากพ่อปู่นาคามาโชคดีมากเป็นบุญมากขอบคุณน้องนินมากแล้วก็ท่านสองพวกท่านก็ ทำการทำสมาธิต่อผมไม่รบกวนละโอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะรีบเดินทางไปหาพ่อปู่เอ้ยไม่ใช่พ่อปู่ลุงเรื่องผีให้ไวนะครับขอบคุณมากๆที่ได้ของดีติดตัวมา ป้องกันตัวเองพี่ไม่รู้ว่าท่านทำไมถึงให้ผมนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นห่วงเราหรือเปล่านะพี่นะ ไป เดินทางต่อดีกว่าเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนแล้วก็จะอัปเดตทีตอนเจอลุงเรื่องผีพี่สวัสดีครับผม